สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนาะนะฮะ โอ้ยง่วงนอนมากเลยนะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ มา ขึ้นรถ นะครับ ง่วงนอนมากเลยนะครับพี่น้องนะ ก็ล่าสุดนะครับ หมอก็ได้ทำการตรวจ นะครับ ได้ทำการตรวจแล้วเนาะ นะครับเบื้องต้นนะ หมอนะก็บอกว่า เป็นไมเกรนครับพี่น้อง นะ เป็นไมเกรน นะครับ ก็สรุปนะไม่ได้นอนนะโรงพยาบาลนะครับ หมอก็จัดยาให้เนาะ นะ หมอตรวจดูแล้วนะครับ หมอก็จัดยาให้นะครับ แล้วก็กลับไปบ้านนะพักผ่อน นะ เหมือนกันนะครับที่ไป ไปตรวจเมื่อวานนะครับหมอก็ บอกเหมือนกัน นะฮะ หมอเอาอะไรนะ เอาไฟเนาะ ส่องส่องที่ตา นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเนาะเพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนั้นก็ มาฟังนะจาก ปาก นะคุณป้าแล้วก็น้องมะต่อยนะที่เข้าไปฟังคุณหมอ นะครับ อืม โอ้ย นะ มันยังไงไม่รู้นะ เอฟ ซี <laughs> เออ หดหูใจเนาะ ร้อนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ รอเนาะรอทางป้า นะครับรับยาอยู่ นะ ก็กลับไปบ้านนะครับ วันนี้ก็ ผมนะกลับไปถึงบ้าน ก็จะขึ้นไปดูน้ำนะฮะพี่น้อง เดี๋ยวซื้อ ท่อ ซื้อข้องอ นะครับ แล้วก็พาตรงนี้นะขึ้นไปสำรวจดูน้ำ นะส่วนป้า ก็ให้นอนพักผ่อนอยู่ที่บ้าน นะครับทุกท่าน นะก็ ไม่รู้จะพาไปไหนอีกแล้วนะฮะ มันสุดอยู่ที่หมอนะครับ หมอบอกแบบไหนก็แบบนั้นแหละครับทุกท่าน ล่าสุดออกมาแล้วเนาะทุกท่าน แล้วก็จะสอบถามนะว่า เป็นยังไงนะครับ เดินออกมาแล้วนะฮะพี่น้องนี่ ได้กลับบ้านเนาะ ท่าน มาแล้วมาแล้วนะครับ อ่ะขึ้นมา เป็นจังได
หมอก็เอายาไมเกรนให้
อืม
กินกิน เดี๋ยวไม่กินนะน้อยเจ็บหัวอยู่
หมอหมอยาไมเกรนให้ หมอตรวจว่ายังไงบ้าง
มันเป็นไมเกรนนี่นะ
เป็นไมเกรน
เออ
อ่า
อืมยา
แล้ว เลือดจางเลือดเจืองเลยสะ
เลือดจางเลือดเจิงหมอก็ไม่ให้ยา
หมอไม่ได้ให้ยา
อืม
ให้แต่ไมเกรน
ให้แค่นี้ให้แต่ไมเกรน
อืม
ไม่ยา
แล้วทำไมมันเล็บเหลืองเล็บอันนี้ล่ะจ๊ะ
ไม่รู้
หมอตีตาดูไหม
หมอก็ตรวจ
หมอก็ดู
อ๋อ อืมหมอ
หมอก็ตรวจ
ตรวจ
อืม
เป็นไมเกรนนะบอก
มันจะเป็นไมเกรน
อืม อืม โรคอื่นไม่มี
ก็โรคทาลัสซีเมียเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อ๋ออ๋อเป็นมา อ๋อ
ปกติก็ได้กินยาอยู่
อืม
กินยาบำรุงเลือด
อืม
ยาบำรุงเลือดนี่ได้บ่
ซื้อเอ่อ เอฟ ซี บอกว่าซื้อเลือดหมูไปต้ม บำรุงเลือด เนาะ
หมูเลือดหมูไว้แกง
นี่ครับ ตอนนี้ปวดหัวไหม
ปวด
นี่
ตุ๊บ
ปวดตุ๊บๆอยู่นะฮะ เอฟ ซี นะเหมือน ยังไงไม่รู้เนาะ
ตุ๊บ
ตุ๊บๆนะทุกท่านเนาะ
หมอก็เอายา
อืม
แก้ปวด
อืมกินยา แก้ปวดยาไมเกรนด้วย ไมเกรนนี่ต้อง พกยาตลอดนะ ใช่ไหม พกยาติดกระเป๋าไปด้วย
แค่สองนี่หวะ ยาไม่กินนี้ก็นี่เด้ไม่กินบ่
อ่านเด้ออ่านเด้อ นะ ไม่ได้บอกหมอบอกโอ้หนูเหนื่อย อ่าหนูขอ นอนอยู่โรงพยาบาลได้ไหมไม่ได้บอกบอก
งัดคอแข่งกับหมออยู่นอนโรงพยาบาลเขาเลย
ฮะ
งัดคอแข่งกับหมออยู่
งัดข้อแข่งกับหมอ หมองัดข้อยังไงลูก
เอางัดข้อเหมือนงัดข้อเล่นกับไอเดียนะแม่
อ๋องัดข้อยังไงเอาบอกบอกพ่อดูสิ
สมมติกล้ามนิ้วมือใช่ไหมอันนี้คือกล้ามนิ้วมือเขาก็จะงัด
อ่า
ถ้ามันหลุดก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่ถ้ามันไม่หลุด
อ๋อ อ๋อ อ
มันก็ได้
บ่
ถือว่าผ่าน
งัดข้อนะฮะ เอฟ ซี นึกว่าแบบนี้งัดข้อมือแบบนี้
ข้อมือก็งัดข้อนิ้วก็งัด
งัดข้อก็งัด
บ่ มางัดข้อกับหมอบ่
กินหลายๆน้ำนะกินหลาย
ไม่อยากนอนโรงพยาบาลบ่เอ่อเก่งจน บ่ อืมนะฮะ
หมอให้ หมอไม่ว่าไงเนาะ
อืม
หมอก็บอกว่างัดข้อ
อ่างัดข้องัดข้อเนาะเหมือนนักมวยเลยนะฮะ เอฟ ซี ล่าล่าสุดหมอให้งัดข้อนะฮะพี่น้อง อ่า
ๆสุดแล้วหมอ
อ่ะเราก็ เดินทางกลับบ้านเนาะทุกท่าน
ใช่
อ่ะก็สุดแล้วนะฮะไม่รู้จะไปที่ไหนต่อนะฮะ เอฟ ซี
เซเว่น
เอา อ่ามันสุดอยู่ที่หมอแล้ว นะครับ จะไปเซเว่นอีกนะฮะ เอฟ ซี อ๋อ ช่วงบ่ายเนาะเราค่อยขึ้นขึ้นดูน้ำเนาะ
ใช่
กินข้าวแล้วก็ไม่ต้องนอนเวรเด้อกินข้าวเสร็จแล้วก็ขึ้นเลย นะ
เดียว
นี่ครับ มาฟังจากมาต่อยเนาะมาต่อยว่างัดข้อกับหมอ
สวัสดีครับ พี ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ
อืม เขา มันก็มันก็เรียกถูกแหละงัดข้อแต่เขาไม่ได้งัดเพื่อไอ้นั่นงัดงัดดูกล้ามเนื้อว่ามันโอเคไหม
อืมโอเคไหมป้าก็กึ่งจะตัวแตกวะ
โอ้แข็งแรงมากเลย
อืม
ที่แรกหมอก็ให้ทำอย่างนี้
ทำยังไง
กางปีกอย่างนี้
กางปีกเหมือนไอ้นั่นอะ
กางปีกแล้วหมอก็
เหมือนลีดเขาไอ้นั่นกันอะ
หมอก็มาทำแบบนี้
อืม
หมอเขาก็จะลงน้ำหนัก
ว่าจะแรงไหม
แล้วให้เรา
ก็มางัดข้อ
คึงให้มันอยู่
อืม
ก็ให้จับมือหมอให้ดึง
อืม
ถ้าไม่มีแรงแล้วก็
บอกว่าอย่าทำให้มือหลุดถ้ามือหลุดไปว่าอ่อนแรงกล้ามเนื้อเราไม่ดี แต่แน่แล้วก็ ไม่ได้เป็นแบบนั้นเนาะ
เราต้องแวะซื้อเลือด
มาต้มนะ
อืม
ต้ม
มีแต่เลือดหมูบ่เลือดเลือดวัวเลือดควายไม่ได้บอก
เลือด ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันบ่
แต่ไม่ไม่เข้าเลือดหมูนะ
อืม
มีเขา เอฟ ซี เขาคอมเมนต์เข้ามาให้ซื้อหอยแครงไปลวกกิน ไม่ให้สุก
อืม
ไม่ให้สุกนะ
แถว ซื้อหอยแครง
สุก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 ดิบๆเนี่ยมีเลือด
ซื้อกุ้งซื้อปลาหมึก
ใช่
บอก
อ่ามันเริ่มจะไม่ใช่
เลือดหอย
ฮะ
แล้ว
แครง
มันไม่ใช่บ่ลูก
เออหอยแครง
โอเคนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
หอยแครง ให้